ครับ สวัสดีครับ ผมลุงพาหลงเช่นเดิมเช่นเคยครับ อย่าตกใจนะครับที่ผมแต่งตัวอย่างนี้นะครับ คืออย่างนี้นะครับ ผมจะแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศและจะนำเสนอสิ่งนี้นะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นบ้างไหมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ชัดไหมครับ นี่จะเป็นที่ชาวบ้านสมัยก่อนเขาจะเรียกกันว่า เส้นผมนางไม้นะครับ นี่ครับเส้นผมนางไม้ เป็นเส้นๆนะครับ เส้นๆเหมือนเส้นผมของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ แต่เส้นมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ นี่ มันจะอยู่บนเถาวัลย์ มันจะพันกันเถาวัลย์เนี่ย จะออกจากเถาวัลย์นะครับ เนี่ยจะออกจากเถาวัลย์ เดี๋ยวผมดึงนะครับ ดู ลองดึงดู นะครับ ก็จะติดกันนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บางคนเขาเชื่อว่าเป็นของทนสิทธิ์นะครับ บางคนเขาเรียกว่าเครือเสาหลงอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ได้ว่า ไอ้เนี่ยนะ ไอ้เส้นผมนางไม้เนี่ยครับ จะเรียกชื่อไหนแน่ครับ เครือเสาหลงหรือว่าเส้นผมนางไม้นะครับ แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันก็เป็นได้นะครับ นั่นนะครับ โฟกัสไหมครับ โฟกัสน้อยๆนะครับ นี่ นี่กัน ดู นี่ คล้ายๆกับเส้นผมของคนเรานะครับ โอเคครับ ลุงพาหลงก็ได้นำเสนอเส้นผมนางไม้นะครับ ให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกันนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ เพื่อจะสร้างคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปเส้นผมนางไม้เพียงเท่านี้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ